ยกสามน่าชนะอยู่แต่ว่าเอาน้องไม่ชนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
ไม่ไม่ต้อง โอเค
อืม มา คนอยาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต็มที่แหละ โอ้โห แม่งโคตรเลยกันร้าย ก็ไม่ได้ปกติ
เขาเลยนะ
รู้อยู่รู้เจ๊สูง
เอ๊ะยันยกก็ขึ้นแล้ว ไม่บางมีทางด้วย เอาเอาขาขวาไปบังขา ขาขวาเขานะ
สภาพแพ้สภาพมวยไม่ได้แพ้เลยหรอก เย้ ต่อยต่อยก็พวกมันยากดี ไม่
ได้ เดี๋ยวพาเด็กๆกลับก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวผมนั่งแท็กซี่กลับไป
โค้ชนายสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ความรู้สึกตอนนี้ขอถามหน่อยเป็นไงบ้าง
เหนื่อยเหนื่อยครับ
เสียดายไหม
เสียดายครับเต็มที่แล้วครับเต็มที่แล้วครับแพ้ชนะต่อยน้องน้องเขาสภาพดีครับยอมรับเลย
ต้องยอมรับว่าการที่เราไม่ได้ต่อยห้ายกนานนี่มีมีผลเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใช่หยุดหยุดนานเลยยกสามหมดแรง
ช่วงแรกก็ถือว่าทำได้ดีนะโค้ชนาย
ใช่ครับใช่
ยกหนึ่งก็ถือว่าชนะด้วยยกนั้น ยกที่สองเกิดอะไรขึ้นครับ
เมาโดนหมัด
จังหวะไหนครับน้อง
ไม่รู้กันนะผมไม่รู้กันเลื่อน แต่ไม่เป็นไรครับเต็มที่น้องเขาเก่งครับ
แล้วสภาพ
สภาพร่างกายดูถือว่าเราก็ทำเต็มที่นะ
เต็มที่เต็มที่
และทัวร์นาเมนต์นี้เราพอใจมากน้อยแค่ไหนครับที่เข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศเลย
พอใจแล้วเกินเกินคาดเกินคาดแล้ว เกินคาดแล้วเกินเราทำได้แค่นี้เต็มที่แล้วครับ
แล้วก็เป้าหมายต่อไปของโค้ชนายจะได้เห็นโค้ชนายใส่นวมอีกไหมอ่ะ
เห็นเห็นครับเห็นเรื่อยๆครับแต่ ขอ ซ้อมนานกว่านี้หนึ่งไม่มันต่อยเดือนมันต่อยเดือนชนเดือนมัน เวลาเราเก็บตัวอะไรหลายๆอย่างแล้วเราต้องทำงานด้วยใช่ครับหลายๆอย่าง
อันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักเลย
ใช่ครับไม่ไม่เป็นไรครับก็ยอมรับสภาพเพราะน้องเขาเก่งครับ
จังหวะศอกกลับนี่ที่โดนนี่มีความกังวลไหมพี่
ไม่เป็นไรครับผมออกแม่ไม้มือในครับครบได้หมด
อยากให้แฟนมวยได้มีความสุขกับการดูของเรา
ใช่ครับใช่ครับก็ไม่ใช่ว่าจะแค่ยืนเตะตั้มที่เข่าเดี๋ยวอยากให้อยากให้เห็นต่างชาติให้เห็นอาวุธเยอะแยะไม่ใช่จะมีแค่เตะมีตีอย่างเดียวใช่มีแค่นี้อยากเห็นศอกกลับบ้างหมัดเพียงจระเข้ฟาดหางอะไรก็ทำไปเถอะมันเป็นอาวุธแม่ไม้มวยไทยอย่ามองว่ามันเป็นการเสียลูกมวย
เอาละครับโค้ชนายวันนี้ก็ ทำได้เพียงแค่รองแชมป์อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามวันนี้
ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เป็นกำลังใจผมนะก็รอติดตามผมได้รอดูว่า จะไปโผล่ที่ไหนครับแต่เต็มที่ร้านเนินเนี่ย
วันนี้อยากจะขอโทษใครเป็นพิเศษไหมที่ที่
ก็ขอโทษทุกคนขอโทษทุกคนที่มาเชียร์ขอโทษแฟนคลับขอโทษทีมงานทุกคนที่มาเชียร์ผมครับก็ทำให้เต็มที่แค่นี้พอนะครับ
ไม่ต้องแกนไว้ครับมัน
โอเคก็ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมนะเต็มที่แล้วครับผมได้แค่นี้
ครับผมเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม สวัสดีครับชาโด้ พูดถึงเกมมาชกวันนี้ของเราหน่อยครับผม
ก็ สนุกครับผมแล้วก็ สนุกมันมากๆครับวันนี้ก็ตั้งใจมาเต็มที่แล้วก็ พี่เขาก็หนักแรงครับแล้วก็แก้เกมมาดีครับ
เราวางแผนมาชกไงครับวันนี้ครับ
แล้วก็
เดิมทีเลย
ต้นๆก็บล็อกหมัดครับผมแล้วก็การเตะขาครับ เพราะว่าพี่เขาหนักแรงครับแล้วก็ต้องบล็อกต้นๆให้ได้ครับ
เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เลยไหม
เป็นไปตามแผนครับผม
และยกหนึ่งครับน้องกราฟคะแนนขึ้นมาโชว์ยกหนึ่งให้เราแพ้นี่ตอนนั้นเรารู้สึกไงครับ
ก็ยังไม่กังวลเท่าไหร่เพราะว่าต่อยห้ายกครับแล้วค่อย
ๆค่อยๆค่อยๆอัดไปค่อย
ๆแก้เกมครับ
ยกที่สองเกิดอะไรขึ้นครับเป็นจุดเปลี่ยนของเกมในจังหวะนั้น
เราก็ ทำเขาพี่เขาเมาได้ครับ
เป็นจุดเป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้เราชนะเลยไหมจังหวะนั้น
ใช่ใช่ครับ
โดยรวมพอใจผลงานตัวเองวันนี้ไหมครับ
ครับผม
ดีใจไหมความรู้สึกเราตอนนี้
ดีใจมากๆครับผม
พูดพูดถึงความรู้สึกเราตอนนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ ตื้นตันใจครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับวันนี้ผมทำได้แล้วครับ
แล้วเกมบนเวทีมันมีความยากความง่ายยกไหนบ้างครับน้อง
ก็ ยกหนึ่งยกสองยกสามเราต้องก็อย่าแพ้ครับถ้าเราแพ้ยกสี่ยกห้ามันก็คะแนนตามไม่ทันครับ
แล้วพี่โค้ชนายเข้ามาเป็นไงบ้างวันนี้คู่ชกเรา
มาดีครับ
เขาออกทุกอาวุธเลยนะศอกกลับจระเข้ฟาดหาง
เขาก็มาครบเขาก็ต้องระวังก็โดนจระเข้ฟาดหางไปหนึ่งที
โดนโดนโดนไปหนึ่งทีช่วงปลายยกยกยกสี่ไหมช่วงยกสี่
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เราก็คุมเกมคุมสถานการณ์กลับมาได้รับการชูมือได้
ครับผม
เป้าหมายต่อไป เป้าหมายต่อไปของชาโด
ก็
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ครับก็อยู่ที่เซียนหนึ่งครับผม ก็มีหน้าที่ชกครับ
เงินหนึ่งล้านบาทเห็นข่าวว่าพี่ได้ข่าวมาว่าจะเอาไปสร้างบ้านให้แม่ตรงนี้ พูดพูดพูดหน่อยครับน้อง
ก็ได้มาหนึ่งล้านบาทนี้จะเอาไปสร้างบ้าน อยู่กับแม่ สร้างบ้าน
ก็ทำตามความตั้งใจที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับคิดไหมว่าเราจะมาไกลถึงแชมป์น้อง
ครับผม ไม่เคยคิดครับ ก็ไม่อยากคาดหวังเพราะมันก็ยิ่งใหญ่ครับและเงินหนึ่งล้านบาทมันก็เยอะมากครับแต่วันนี้ก็ทำได้ก็ดีใจมากๆครับ
ครับผมอ่ะชาโดสุดท้ายแล้วอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วประเทศที่รอ ติดตามเราวันนี้หน่อยครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกคนครับวันนี้ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ทำได้แล้วก็ขอขอบคุณมากๆครับ
ครับน้องยินดีด้วยครับแต่คุยกับแม่นิดนึงครับแม่วันนี้ลูกชาย ผลงานสุดยอดเลยครับแม่รู้สึกยังไงบ้างครับแม่
ดีใจจนอดใจไม่ไหวแล้วค่ะ
ครับผม
ก่อนที่ว่าเขาจะขึ้นชกเขาโทรทักแชทคุยกัน บอกว่าแม่ถ้าได้ล้านหนึ่งถ้าได้นะแม่หนูจะสร้างบ้านให้แม่เลย
อืม
แล้วความฝันเขาก็เป็นจริงค่ะ
แล้วแล้ว แล้วความฝัน
เขาทำได้
ก็เป็นจริง
ค่ะ
แม่รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ดีใจค่ะเขาทำสำเร็จแล้ว
ดีใจ ครับผม
สิ่งที่เขาหวังไว้เขาได้จริงๆ
คุณแม่คาดหวังยังไงกับลูกคนนี้อนาคตต่อไปครับผม
ก็ถ้าเขามาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะก็อยากช่วยให้เขาได้ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผมสุดท้ายแล้วแม่อยากจะพูดอะไรกับ แฟนคลับ เอฟ ซี ของชาโดและแฟนมวยทั่วประเทศที่เชียร์ชาโดวันนี้หน่อยครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกสถานที่ไม่ว่า เอฟ ซี ก็ช่าง ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
ครับแม่ยินดีด้วยครับสำหรับแชมป์วันนี้ครับของชาโดครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ